ถือเป็นที่ชาร์จแบตแบบรวดเร็วทันใจครับ ซึ่ง เวลาเราซื้อแบตเตอรี่ แบบนี้มาครับส่วนมากจะเป็นที่ชาร์จแบบ เสียบปลั๊กแล้วก็มีสายเสียบ แบบนี้ครับ ส่วนมากจะเป็นสายเสียบแบบนี้ เนื่องจากแบบนี้เวลาเราชาร์จส่วนมากอาจจะใช้เวลาประมาณถึง8ชั่วโมง แต่ถ้าเราชาร์จตัวนี้แล้วครับ ชั่วโมงนิดๆก็เต็มครับ ขอแค่ แท่นชาร์จของเรามีร่องแบบนี้ครับ คล้ายๆกับพวกแบตปาจิต้าครับ นี่ให้สังเกตเขี้ยวให้เหมือนกัน สวมเข้าไป แบบนี้ครับอันนี้คือ เป็นแบบที่เตรียมอยู่แล้ว เป็นสีเขียว นี่ครับผมชาร์จไว้ อันนี้ยังไม่เต็มจะเป็นสีแดง สองก้อนนี้ครับตัวนี้ สองก้อนนี้ยังไม่เต็มก้อนนี้เต็มแล้ว คืนนี้เราจะมาชาร์จตัวนี้เลย ชาร์จแบบรวดเร็วทันใจนะครับ ตรงล็อก ดันเข้าไปให้สุด จะดังแก๊กเลยครับ นี่ ก็จะกลายเป็นสีแดงๆคือชาร์จแล้ว ใช้ดีบอกต่อแล้วครับชาร์จประมาณ1ชั่วโมงก็เต็ม ส่วนแบบเก่านี้ อย่างน้อยๆ8ชั่วโมงครับโดยเฉพาะถ่านที่มีความจุใหญ่ๆขนาดนี้ครับ นี่ ใช้ดีบอกต่อเลยครับ ไม่ต้องรอเวลาการชาร์จแบบ เนิ่นนาน ชาร์จรวดเร็วทันใจกับ ที่ชาร์จแบตเร็ว ใช้ดีบอกต่อ